วยเงินทองล้นทาง ให้ความรักมากมีดัง ทำสิ่งใดให้รุ่งร่วงราบรื่นอายุยืนอย่าโรคร้อนใจ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ให้โชคดีสุขีวันเกิดสิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้สุขสมดังตั้งใจ สิ่งสดใสทุกวันทุกปี ให้ร่ำรวยเงินทองล้นทาง ให้ความรักมากมีดัง ทำสิ่งใดให้รุ่งร่วงราบรื่นอายุยืนอย่าโรคร้อนใจ
พี่โมสู้ดิ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอ๊ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับในโอกาสนี้กับผมตัวแทนของน้องๆบ้านราชาวดีก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือและจงดลบันดาลให้กับทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาและขอให้ประสบความสำเร็จตลอดไปทุกประการทุกท่านนะครับ
สา
Happy birthday to you.
เย้ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ได้ครับพี่โมพร้อมอยากจะเต้นกับน้องไหมนะ <laughs> สู้กับน้องหรือเปล่า
ถ่ายรูปเดี๋ยวลงมาถ่ายรูป
เอาเราลงไปถ่ายรูปอ่ะเดี๋ยวเราจะ move ไปตอนนี้ใครอยากถ่ายรูปกับน้องๆเชิญก่อนเลยครับเดี๋ยวเราจะ move ไปที่โรงอาหารแล้วใช่ไหมฮะ อ่ะโอเคอันนี้ move ไปที่โรงอาหารได้เลยหรือเปล่าครับหรือว่าได้เลยใช่ไหมฮะ